ข้าพเจ้ามีน้ำเองนะว่า ท้าวเศรษฐีกสิกราช มีเมียอยู่ผู้หนึ่งชื่อนางจันทาเทวี มื่อนี้ท้าวกสิกราชดีใจหลาย
ดีใจ ได้เป็นเมียเศรษฐี
อินปัญญาอ่อนนี่เลย มื่อนี้ข้าพเจ้าดีใจหลาย ที่เห็นน้องพระน้องนางอดเอินอดทางออกมา มื่อนี้พระน้องนางมีเลี้ยงอหย่างบุนี่ห้องตั้งแต่เช้าเอินตั้งแต่เช้าแต่บุญ เอาใส่โต๊ะไปดิ
จักแล้วมาสิเห็นน้ำมาสิหูน้ำเนาะ
เอาก็ให้นางโต๊ะน้ำตัว
เอานั่งจังไหนคอยเป็นผู้เอามาไหมเจ้าคือว่าถือมาเองสนะ
เอานี่เจ้าของบ้านแม่ท่านเศรษฐีแม่นี่แม่
ท่านเศรษฐี
เจ้าของเป็นเมียจะเอาไงที่ล่ะ
โอ้ยเป็นเศรษฐีว่ามีหอดโตนางมหาญาติของผู้อื่น โอ้
โอ้ยสกลส้นล่นนะอินเนาะ
ขอโทษค่ะ เมียฉันไม่ค่อยเน้นเรื่องมารยาทอะไรค่ะฉันก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่อง
จับดีๆน้องจันทา
จับจังไหนค่ะจับดีๆ เอาลูกจะแม่ค่ะ
เอาลูกให้ล่ะ
เอากระสีนั่งเก้าอี้แหม่
เอานั่งจังไรเก้าอี้ไข่ไหมเงี้ยงขอยก็นั่งอยู่นี่ตะไดแม่
เอาฉันเป็นผู้เอามาแม่ค่ะ
เอาก็ต้องนั่งตำตีเจ้าของเป็นเมียแหม่นั่งตำนวดแข้งนวดขาตัว
สิมานวดแข้งนวดขาอย่างค่ะเป็นเมียเกษตรเป็นผู้นั่น
มันมีตัวเดียวกันนั่งแท็กซี่ละเว้ย
ยับออก
ยัง
ยับออก
เอาเสียมาขุดอย่างอีกว่ะ
ว่าเดี๋ยวมาขุดอย่างสิมาเห็นเก้าอี้เสริม
เสริมใส่ใจ
ก็ใจนี่ดิ เจ้ากะสินั่งผู้เดียวในตีเก้าอี้กะสิยี่ที่มา
เสริมมันกันนะมันเป็นจังไหนอยู่นี่
ก็มันว่าเข้าใจว่ารู้เรื่องนี่นี่นี่สิ
นั่งแสน
เอาก็นั่งลงมาแต่ผู้ละขามก็นั่งได้เหรอตัว
เอานั่งสังขางาบเพื่อหักกระตัน
เออเคยบอกเคยหักผูกหักตาไปนะ
เต่าจันท่ามันสิฉลาดกะแกแส
ไม่ยัง
อยากได้บ้านอะไร
เคยกระเขินเนาะ
กับเชียบจังสิตัวเขิน
เจ็บจังไหนมันไม่มีหมองอยู่มันอยู่มาดีตัว
อันนี้เป็นเก้าอี้เสริม
เก้าอี้เสริมนั่งคนละ
ฟังกันนะคนละฟัง
แมน
ตายเขาจะท่ามาฉลาด
เนาะ
เอาบัดนี้นั่งจังเลย
นั่งพร้อมกัน
พร้อมกันเล่น
พร้อมกัน นับก็ได้มันจะสิสามัคคีกันเลยหนึ่งสองสาม นั่น
โอ้ยอะไรนี่ต้นนี่
นั่งได้ว่าบ้านนี่
เอ้าเจ้านั่งทั้งนี้ขวาทั้งนี้
เออ
คือพร้อมกันแท้
โอ้เอา
เอา น้องจันน้องจันน้องจันหยัง
โอ้ยเนี่ยตันเสียปี
เจ้าอย่าลูก
พี่น้องรอชม EP ต่อไปเด้อค่ะเด้อเพราะว่า
เอา มันลุกมาได้สมอง
อันแบตแม่ไฟเหมิดเดี๋ยว
ลูกจะได้ลูกกระโตกท่านก็นะ
แม่ไฟเสียวอีกเครื่องหนึงมาถ่าย
เอาการคันลุกคือตกแม่นบ่นี่
กระโตกแล้วนะว่าเคยเห็นบ่เดินแดง
จ้าแม่
เอาก็บ่ฮู้เนาะ
นางเอกงามพี่น้อง
โอ้ยเนี่ย
โอ้ยได้เมียฉลาดที่
โอ้ยเนาะความฉลาดของกูมาทำไล่กูเนาะ
พี่ทั้งนาพี่
มานั่งพร้อมกันนั่งพร้อมกัน
ชนะ
เจ้ามันเป็นทั้งนาพี่
นั่น
พี่ทั้งนาก็ได้เออได้เลย
อุ้ยบังไฟเพิ่นน่ะ
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
ว่าสวัสดี
นั่งกันได้เออ
ท่านพี่
เออ
ไหว้พระเถอะลูกเถอะหลาน
เอาพระจังไหนก็หัวบ่โลน
ใกล้ๆอ่ะ
เอา คำเบาเขา
เนี่ย
เอาเบ้ากันสิไปจะบอกกันเห็นมันถือตัวไหวผัวถือเมียกับว่าแต่ตัว
เออไหว้ผัวเถอะเมีย
สักสิเทียงเนี่ยแต่บือพี่บือไปดีตัวพุ่นนี่แหละ อันคือยังสี่ดอก
นางเอาคักเอาแน่เถอะเที่ยวนางเบิ่งหมอลำเนาะ
มอมฉันเนี่ย อันไม่ใช่อีเกิงเนี่ยฉันเนี่ยนะน้องอีเกิงเนี่ยนะ
เอาอีเกิงอะไร
สงสัยยังอีกวันนี้
ก็ว่าจันทร์เทวี
เอาอีเกิงกับจันท่าอันเดียวกันบ้าง อีเกิงเทวีเนี่ยนะ
ที่
ไม่หังเมาเลย
มันสลาดกันแน่แต่อีเกิงแปลว่าจันท่า
เออ
โอ้ย เจ้าสิรับบ่แล้วนี่เนาะ
น้องจันน้องคือไปนั่งอยู่ตารางจังสัน
ว่านางตารางตายยังไงสองเชียกับสองเทีย
น้องกระไรเนาะ
สองเทียกับสองเทียเว้ยจะมาลูกให้อยากขันลูกคือมาบอกกัน
เอาก็สิไปรู้จีเนาะ ก็ว่าน้องจับ
มัน อย่าพาบันนี้
ก็ว่าแม่น้องจับดีแล้ว
มันเป็นน้ำหมากเสียง
แม่นบอก
สองเทียหมากเสียงอยู่ทางคุณเจ้าได้ลูก
ที่ ยังไงบ้าง
เว้ยมาทางพี่ให้เจ้าไปลูกบ้างมา
เออกะจังซี่นี่แม่เนาะ
นั่นละ
มันก็จังปลอดภัยเนาะ
ผมจะลูกผู้เดียวนี่ลูกมึงเท่าไหร่เนี่ย
น่ะ
เออขันสั่นได้ไหมเนาะ
ฮอดใส่ละก่อน
ฮอดน้องจัน
มันเป็นพระเอกจ้ะ
อีเกิงเทวีนะ
อัน พอพญา
อีเกิงเทวีนะ
บ่ได้นะ
คิดว่าเขากับมีราชบุตรอยู่ผู้หนึ่งมีลูกชายอยู่ผู้หนึ่งลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเฮาน่ะ
ลูกไส้เพราะเป็นคนบอกออกมามันจะเป็นแก้วเป็นแหวนในหัวแก้วหัวแหวนเลย
โอ้ย เขาเรียกว่าเปรียบเทียบเปรียบเปยไปหัวแก้วหัวแหวนหมายถึงว่าหักปานแตงแพงปานบางน้ำเต้าจะดี้
โอ
เขามีลูกอยู่ผู้หนึ่งก็ได้สิอยากปรึกษา ผัวพน้องนางเนี่ย ว่าสิส่งลูกไปร่ำไปเรียนกันดอก
ไปเรียนใช่หรอ
อ้าว ก็สิไปเรียนโรงเรียนกูแก้ววิทยาคมหมุนตัว
เอาไปเรียนกูแก้วตั้งแต่ใกล้ๆนึงเขาต้องส่งไปไกลๆให้เขาศึกษา วิทยายุทธวิทยาคมปุ่นในป่าฤาษีปุ่น
อันนี้ป่าเนี่ยลูกเขาจะไปเคยเลือดออกที่บ้านนี่
เอามันจะไม่ใครเรียนออกเนี่ยไปในป่าฤาษีมีวิทยุวิทยาคมแบบสามารถปราบยุ่งได้ปุ่นตัว
เว้ยมึงไม่ย่อมกันเลยกันนะมึง
อีจันท่าเท
โย พี่
มึงสิลูกมึงเป็นหยังจังบ่บอก
แต่ฉันไม่ยอมกันแล้วกันนะเป็นแค่เฉยลูกของฉันนี่ไป เลี้ยงในนี้ปุ่งในปลาวันนี้แม่
สันดานบ่ดี
โอ้
นั่ง
คือเป็นบ่กล้านั่งเด็ด
นั่งรถ
บ่กล้านั่งยันเสด็จพี่ลูก
กูบ่ลุกแท้แน่นอนล่ะ
บ่ลูกแขกตัว
บ่นั่งเลย
นั่งก็นั่งซะ
มึงคือบ่นั่ง คือบ่นับแหม
เนี่ยคือบ่มาให้นับสักก้อนสักว่าจะนั่งซื่อๆสั่น
กันนับสักวันตัวหนึ่งสองสามนับพร้อมกันตัว
โอ้บ่ได้ว่าจังซี่ได้หรอวะในหันเนี่ย
ทั้งจอยทั้งปืนอีผี เอานับหนึ่งถึงสาม
นี่ถ้ามาเสียมันอยู่ดอก
ขาดหมดละชุดกู
เบิ่งเอาสิมันจังบ่ตกเอานางลงเออนั่ง ไม่หยังอีก
หยังแค่
โอ้น้ำเตย
นี่
เออ
น้ำที่นี่
โอ้ย อันนั้นพ่อแม่น้ำเตย
ไม่หยังเถอะ
นอเตย
หลายแนวเถอะ
ธรรมดา
เอาเอิ้นลูกเข้ามาถอมันจะสวย
เพราะฉะนั้นแล้วเอิ้นลูกออกมาปรึกษาหารือซะก่อนเนาะ
เขาไม่นั่งรถ เอาเอิ้นลูกจังไหนไก่ต้นน่ะ
เอาฉันเอิ้นนี่ทีได้ละฉันเอิ้นย่ำเดี๋ยวมันก็มาย่ำนั่นฉันเกลียไก่ย่ำเดี๋ยวมากินน้ำไก่ตลอดนี่ล่ะ
สร้างมา
เออ
อีกกันเอิ้นลูก
เอาเบิ่งเด้อมันสิออกมาไกล
แม่บัวแม่บัวมาดีแม่บัวจ้าหวัดดีจ้าแม่ มาเบิ่งหมอลำเด้อแม่เอ้ยหมอลำพุ่นน่ะหมอลำเพชรราชทำขอนแก่นบ่ครับขอนแก่นบ่